สวัสดีจ้า มาอีกแล้วค่ะเจ๊โฮมลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้ก็ยายโฮมก็สิบ่ตกกระแสนะจ้า เพราะว่ามื้อนี้กระแสน้ำมาอีกแล้วนะคะ <laughs> อันนี้วิวยายโฮมมาถ่ายน้ำท่วมอีกแล้วนะจ้า มุมนี้ยายโฮมยังไม่ได้เคยมาถ่ายนะคะ มุมสวยๆจ้า เจ๊โฮมก็มาสายโพดค่ะ อันนี้เป็นคลิปใหม่นะคะ ว่ามันคลิปเก่าแล้วจ้านี่ค่ะ ไม่ใช่คลิปเก่านะคะ อันนี้สดๆร้อนๆนะจ้านี่น้ำมาเมื่อคืนนี่ค่ะ วิวนี่สวยมากนะคะ มุมนี่สวยหลายนะจ้าค่ะเมืองค่ะวิวบ้านยายโฮมนะจ้า นี่ค่ะ น้ำไหลลงทะเลบ่แดงหมดเด้อจ้านี่ค่ะ ไหลลงทะเลบ่แดงนะคะ แต่ว่าคันน้ำไหลแบบนี้มันก็สิบ่ได้ยกปลาเด้อจ้า เพราะว่ามัน มันลงบ่ได้เด้อจ้าเบิ่งนะคะ สวยคักอีหลีค่ะ น้ำขึ้นคักค่ะ อันนี้ไหลลงทะเลบ่แดงเลยนะจ้านี่ค่ะ ทะเลบ่แดงกับบ่ไกลเด้อค่ะ ประมาณหนึ่งโลนี่หนึ่งกิโลนี่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านยายโฮมเลยนะคะบ่ได้ไปถ่ายไกลเด้อจ้า ค่ะเบิ่งวิวสวยงามมากค่ะ เบิ่งแต่วิวก็คุ้มแล้วเด้อจ้านี่ค่ะ แต่ปลาไม่มีนะคะ อันนี้รอบสองนะคะรอบใหม่เด้อค่ะนี่บ่แม่นรอบเก่าที่ยายโฮมถ่ายไปช่วงตะกี้เด้อจ้านี่ น้ำรอบใหม่นะคะ เบิ่งค่ะไหลวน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 อยู่จ้า ลึกมากนะจ้าแล้วก็แรงมากด้วยนะคะ ค่ะ สวยปะจ้า สวยปะค่ะ สวยมากเลยนะจ้า คุณนะจ้ากุ้ม ยายโฮมก็บ่ค่อยได้มาถ่ายวิวนี่จักเทื่อเด้อจ้าโดนนะคะ พู้นน่ะค่ะน้ำก็ไหลมาจากข้างบนพู้นล่ะค่ะ สะดุ้งเป็นได้ร้อยพันๆนะจ้า <laughs> เอาสวยอีหลีได้มือนี่จ้าสวยมากเลยค่ะ อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะว่าบ้านยายโฮมเป็นตา เป็นตามาเที่ยวบ่ค่ะ <laughs> สะดุ้งแต่ค่ะ ตอนบ่มีน้ำก็งามนะบาดตอนมีน้ำแฮ่งงามคักเลยจ้ะ ค่ะยามกลางคืนคันมันปลาได้เพิ่นก็สิมานอนตึก น้ำไหลแรงมากจ้า บ่มีคนยกให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่ามันเอาลงบ่ได้มันมัน น้ำมันแรงมากนะคะ น้ำมันแรงมาก สะออนนะจ้าแต่ว่าปลาบ่มีค่ะสะออนสะดุ้งหลายค่ะ มุมนี้ยายโฮมบ่ค่อยได้มาถ่ายนะจ้ามุมนี้โดนนะคะมันบ่มันบ่แม่นมุมไปหน้ายายโฮมยายโฮมได้บ่ค่อยได้มาแต่ว่ายายโฮมเดี๋ยวเห็นว่ามันงามค่ะยายโฮมอยากมาเก็บภาพให้เบิ่งนะคะ สวยมากเลยนะจ้า วิทมาฮ้อนแห้งเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกแล้วนะจ้าน้ำขึ้นอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นรอบสองของปีแล้วจ้ะแต่ยายโฮมมาอยู่บ้านนี่นี่รอบที่สองมันขึ้นมาน้ำขึ้นนะจ้า วิวสวยป่ะจ้าวิวสวยป่ะค่ะ แต่ปลาไม่เห็นปลา <laughs> บ่ทันได้เห็นปลาบ่ทันได้เห็นผู้ใดยกปลาเลยค่ะ มันนะคะไหลลงไปเลยทะเลบัวแดงนะจ้า เจ้าโฮมอยากไปถ่ายทะเลบัวแดงให้เบิ่งอยู่แต่ว่ามันไกลจ้าเพราะว่ามันยายโฮมขับมอไซค์บ่เป็นนะจ้าจักรยาน ขี่แต่จักรยานก็เลยไปไกลบ่ได้จ้าอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ยามกลางคืนเพิ่นก็สิมานอนยกเด้อจ้าถ้า ช่วงใดปลาได้เพิ่นก็สิมานอนยกเด้อค่ะ สวยงามมากๆมื้อนี้บ่แดดแต่ว่าเอาเด้อจ้ามื้อแลงอาจจะตกอีกนะคะ อันนี้อยู่อำเภอกู่แก้วค่ะบ้านคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะจ้ายายโฮมอยู่บ้านคอนสายนะจ้าบอกหลายรอบแล้วนะจ้าเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มาใหม่เพิ่นก็บ่รู้จักว่าบ้านยายโฮมอยู่ไส ยายโฮมอยู่บ้านคอนสายตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะจ้าผู้ใดอยากมาเรียนยายโฮมมาได้นะคะ สิพามากินตำบักหุ่งอยู่สะดุ้งใหญ่นะจ้า <laughs> แต่ว่าปลาก็จะบ่มีหลายดอกค่ะ น่าย้านนะจ้ะบ่กล้าลงเลยค่ะนี่มันลึกไหลแห้ง น้ำแรงมากนะคะ คือฮ้อนคักแท้ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้ายายโฮมว่าสิบ่มาถ่ายแต่ว่าเสียดายย้านน้ำลดก่อนนะจ้าเพราะว่า จักรยานมาจากนาก็ไกลเติบอยู่จ้าส่วนสิเข้ามาหาคลอง ยายโฮมนอนอยู่นาเด้อจ้าก็ได้ถ่ายแต่ต้นข้าวต้นไม้ก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า ถ้ายายโฮมขี่มอไซค์ไปยายโฮมสิไปถ่ายทะเลบัวแดงให้เบิ่งนะจ้า อันนี้มันไกลแฮง ไกลมากเลย เป็นสองโลพู้นล่ะจ้า แต่ว่าหน้านี้ก็สิบ่มีดอกบัวดอกมีแต่น้ำหลายเด้อจ้า อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดสะพานออกไปเด้อจ้ายื่นออกไป สะพานยื่นออกไปแล้วจ้า นี่สะดุ้งอันนี้งามคักเลยค่ะ พูดแล้วเป็นสะพานยืนออกไปเป็นร้อยๆพันๆนะจ้า อันนี้เป็นที่หลวงนะจ้าที่ทำกินนะคะ ให้ชาวบ้านมาจับจองหากินได้นะจ้าแต่ว่าขายบ่ได้นะจ้าจับจองได้ แต่ไม่ไม่มีสิทธิ์ขายนะคะ <laughs> จับจองทำมาหากินได้ แต่ไม่มีสิทธิ์จะขายค่ะแต่มีโครงการเพิ่นเฮ็ดหยังมาเฮาก็จะได้รื้อให้เพิ่นนะจ้า แต่ว่าก็สิบ สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วจ้าว่าหั่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มาแต่ใดก็ยังบ่ได้รื้อนะจ้า แต่ว่าหน้าปลาวางไข่มันก็จะห้ามจับนะจ้า นี่นะค่ะบ้านในห้องมี น้ำบ่เคยอึดนะจ้านี่ค่ะ ผู้ใดขยันทำมาหากินก็บ่อึดหม้องหากินนะจ้าบ้านในห้องค่ะ เอาวิวสวยๆนะจ้า เอฟ ซี ค่ะวัน มื้อนี้มาถ่ายสวนแล้วจ้ามื้อนี้มาถ่ายน้ำใส่คลองให้เบิ่งแล้วค่ะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายสวนนะจ้าเปลี่ยนบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ ถ่ายวนอยู่นี่แหละค่ะถ่ายวนเอาอยู่นี่แหละ บ่มีคนยกสะดุ้งเดี๋ยวได้สิสิขี่จักรยานหาว่ามีคนยกบ่ได้ปลาบ่อยู่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวสิไปหาว่าบางเทื่อมีคนยกเนาะค่ะมันสิได้บ่ได้ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นยกเพิ่นสิมาแต่เช้าเด้อจ้ะตอนเที่ยงมันก็จะบ่มีปลาแล้ว อยากถ่ายวิวสวยๆให้ดูค่ะเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นแห้งแล้วจ้ะแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิมาอีกอยู่ค่ะมันสิบ่ลดง่ายมันสิมาอีก น้ำสิมาเรื่อยๆเด้อจ้าเจ้โฮมก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมลำเพลิน Official ด้วยนะจ้าช่วงนี้ก็ถ่ายน้ำถ่ายในถ่ายทงถ่ายทาถ่ายสวนไปก่อนนะจ้า รอเปิดวงนะจ้าจังสิสายหมอลำอันนี้ก็สายเกษตรก่อนเด้อจ้า ช่วงนี้ก็สิอยู่เกษตรเตรียมตัวซะก่อนนะจ้าเอาขอบคุณมากมายนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมลำเพลิน Official ได้เลยบอกตะข้ามเก้าเนี่ยค่ะลึงแล้วค่ะ <laughs> ลึงแล้วลึงแล้วเอาขอบคุณมากมายจ้าบ๊ายบายค่ะ